สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอกและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับสองตัวล่างเนาะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับอ่ะสองตัวล่างนะครับ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรนะครับหลักร้อย บวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วย ล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งและบวกสี่นะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดบวกสามเป็น ยี่สิบเอ็ดบวกสามเอ้ยโทษทีนะครับบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหกนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหก แปดหนึ่ง สองตัวล่างออกสองเจ็ดนะครับ อ่ะหลักสิบหน่วยล่างคือสองกับเจ็ดนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสอง กับเจ็ดมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกสี่เป็น สามสิบนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหนึ่ง สาม สอง สองตัวล่างออกหนึ่ง ศูนย์นะครับ หลักสิบแนวล่างคือหนึ่งกับศูนย์สูตรธุรกิจคำนวณนะครับหนึ่ง กับศูนย์ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเก้า แปด แปด สองตัวล่างออกเก้า ห้านะครับหลักสิบหน่วย ล่างนะครับคือเก้ากับห้านะครับสูตรธุรกิจคำนวณเนาะ เก้ากับห้ามานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชม เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด บวกสี่เป็นสามสิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสามเจ็ดหก สองตัวล่างออกสามหกหลักสิบตัวล่างคือสามกับหกนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับสาม กับหก มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด บวกสี่เป็น อ่ะโทษทีนะครับบวกสี่เป็นสามสิบห้าเนาะ อ่ะนะครับเราก็จะได้สถิตินะครับเนาะอืม นะครับ ก็จะได้นะครับ หกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ หก ห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าแล้วก็หนึ่งห้านะครับเนาะอ่ะจากดูสถิติวันนี้ศูนย์เนาะ <laughs> นะครับ สถิตินะครับฮานอยไม่รู้จะศูนย์อะไรใช่ไหม ฮานอยเด่น สองตัวล่าง นะครับ วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ หก นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคิดคำนวณในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ